ว้าว หนูว่าอยากเล่นแบบ MV อะ ของแบบแทททูมากๆเลยแต่ว่าหนูไปดูแบบนางเอก MV ของแทททูหลายๆคน โอ้โหโมเดลหมดเลยหนูแบบ ยอมให้เขาเถอะ เออ ใช่ หนูชอบเพลงนี้นะ ฟังเกาหลีอะเอาเพลงอะไรดิใครดิ เอาสีครีมครับ เดี๋ยวลองให้ พวกเขาลองดู ยังไม่ได้เปิดน้องทันเลย เดี๋ยวแบ่งอายุให้จะได้ครบ20 ปีอ่ะ นี่ อุ้ยเพลงมาอะไรไม่ได้ระดับหนึ่งเหรอเลิศ ดี ขอให้ได้เป็นนางเอกมีตัว หนูแค่ฝันค่ะถ้าได้จริงก็ดี <laughs> อยากเล่นอยากเล่น คือหนูก็แอบกลัวนะว่าแบบหนูว่าพูดเยอะไปเปล่าจะมีใครแบบงอนเปล่าแบบไม่ชอบเปล่าอะไรประมาณนั้นไง เออ โอเคไหม แล้ว ไม่งั้นจะได้แบบพูดน้อยลงประมาณนั้น เออ ว่าเคยแบบ มี member มาเตือนกัน ใช่ หนูก็เลยไม่ค่อย กลัวค่อนข้างที่จะกลัวในการพูดถึงแบบ วงที่เป็นวงผู้ชายใช่ค่ะ1 ชั่วโมงแล้วเย้ๆทำไมจะไปแล้วล่ะ ใช่